สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Invest Forum ค่ะ สำหรับวันนี้มาดูกันนะคะว่าเส้นทางรถไฟลาวที่ว่ากันว่าเป็นเส้นทองคำใหม่ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปิดประเทศของจีนและประเทศไทยจะเสียโอกาสจากการเชื่อมต่อเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ใช้เวลาหลายปีก็ยังไม่คืบหน้ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้มาติดตามกันค่ะ โดยรัฐบาลจีนได้วางกลยุทธ์ไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าจะต้องเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมระหว่างจีนกับทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เลยพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะผลักดันโครงการนี้ในประเทศไทยให้จงได้เพราะเส้นทางรถไฟตลอดโครงการถึงสิงคโปร์ที่มีความยาวรวม หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรเป็นเส้นทางที่อยู่ในประเทศไทยยาว เจ็ดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรค่ะซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นจีนก็ได้สร้างรถไฟในประเทศลาวเชื่อมโยงไปมณฑลยูนานของจีนซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากลำบากจากภูมิประเทศต้องเจาะอุโมงค์ลอดผ่านภูเขาเป็นจำนวนมากแต่ทางจีนใช้เวลาสร้างเพียง ห้า ปีก็สร้างเสร็จจนสำเร็จค่ะโดยมีรายงานในกรุงปักกิ่งที่มีการสนทนากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศจีนที่ได้เล่าถึงเส้นทางรถไฟจีนลาวว่าเส้นทางสายนี้ขาดทุนแน่นอนถึงแม้ว่าลาวจะขายสินค้าทุกอย่างให้จีนก็จะยังขาดทุนอีกหลายสิบปีแต่ฝ่ายจีนนั้นก็ยินดีที่จะสร้างเส้นทางสายนี้เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความจริงใจเพื่อให้จีนกับลาวเติบโตไปได้พร้อมๆกันโดยเจ้าหน้าที่ของจีนนั้นได้กล่าวว่าฝ่ายจีนเล็งเห็นโอกาสจากอุปทานที่เกิดขึ้นจากทางรถไฟสายนี้ด้วยแนวคิดที่ว่าอยากมั่งคั่งต้องสร้างถนนเมื่อเส้นทางสะดวกการไปมาหาสู่และค้าขายก็จะคล่องตัวสินค้าเช่นผลไม้จากอาเซียนเมื่อขึ้นรถไฟมาขายในประเทศจีนอาจจะมีราคาสูงถึงสามเท่าตัวและแม้ว่าขณะนี้เส้นทางส่วนที่เชื่อมจากลาวสู่ประเทศจีนจะยังไม่เปิดให้บริการเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าหลังจากการเปิดให้บริการมานานกว่าหนึ่งปีเส้นทางรถไฟสายนี้ก็กลายเป็นเส้นทางสายทองคำโดยประชาชนทั้งชาวลาวและนักท่องเที่ยวแห่กันซื้อตั๋วรถไฟจนต้องจองล่วงหน้าหลายวันแม้แต่คนไทยเองก็ยังข้ามฝั่งโขงไปลาวเพื่อนั่งรถไฟสายนี้โดยขณะที่จีนเปิดประเทศอีกครั้งแน่นอนว่าเส้นทางรถไฟจีนลาวจะยิ่งได้รับความนิยมทั้งการเดินทางและขนส่งสินค้าได้ลดเวลาลงได้หลายเท่าตัวโดยลาวนั้นได้เปลี่ยนโฉมจากประเทศที่ถูกปิดล้อมไม่มีทางออกทะเลมาเป็นศูนย์กลางคมนาคมสำคัญในอาเซียนโดยประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแรกที่ฝ่ายจีนเชิญให้เข้าร่วมในโครงการเส้นทางรถไฟจีนอาเซียนแต่ว่าชะตากรรมของเส้นทางรถไฟสายนี้กลับพลิกผันหลายครั้งโดยเส้นทางรถไฟจีนไทยนั้นริเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อนโดยที่ผ่านมานายกหลี่เค่อเฉียงได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่ได้ปราศัยในรัฐสภาไทยโดยครั้งนั้นนายกหลี่เค่อเฉียงได้กล่าวเป็นการภายในกับเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนประจำประเทศไทยว่ารัฐบาลจีนมุ่งมั่นจะสร้างทางรถไฟในประเทศไทยเพราะไม่เพียงเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าและนักท่องเที่ยวแต่โครงการนี้มีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งดังนั้นรัฐบาลจีนจะยอมรับทุกข้อเสนอของรัฐบาลไทยแม้แต่การใช้ข้าวและยางพาราเพื่อแลกกับการสร้างทางรถไฟ จนทางจีนนั้นถูกครหาว่าพัวพันในโครงการจำนำข้าวที่มีการทุจริต โดยหลังจากเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง คสช.ได้เห็นว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงอาจไม่คุ้มค่าสำหรับประเทศไทย จึงได้ระงับโครงการไว้ แต่ว่าฝ่ายจีนก็ยังไม่ลดละที่จะให้ประเทศไทยนั้นรื้อฟื้นโครงการรถไฟเชื่อมระหว่างจีนกับอาเซียน โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พบกับนายหลี่เค่อเฉียงเป็นครั้งแรกในการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปที่ประเทศอิตาลีเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผู้นำจีนก็ได้เน้นย้ำกับพลเอกประยุทธ์ว่าโครงการความร่วมมือทางรถไฟระหว่างไทยจีนนั้นเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลสองประเทศ ไม่ใช่ว่าจะบอกเลิกก็ยกเลิกได้ โดยสำนักข่าวของจีนยังสรุปว่าชายชาติทหารที่เคร่งครัดในกฎเกณฑ์อย่างพลเอกประยุทธ์เข้าใจสิ่งที่ผู้นำจีนต้องการสื่อสารได้ในทันที โดยหนึ่งเดือนต่อมาพลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินทางไปกรุงปักกิ่งเพื่อร่วมการประชุมเอเปกโดยผู้นำสองประเทศพบกันเป็นครั้งที่สองและครั้งนี้คณะผู้แทนของไทยและจีนได้ตกลงกันว่าจะสานต่อโครงการความร่วมมือทางรถไฟระหว่างไทยกับจีน แต่ต่อมาฝ่ายจีนต้องงงเป็นไก่ตาแตกเมื่อรัฐบาลคสช.ประกาศว่าจะไม่สร้างรถไฟความเร็วสูง แต่จะสร้างรถไฟรางคู่ตั้งแต่หนองคายเชื่อมสระบุรีกรุงเทพและระยองแทน นอกจากนี้ไทยจะเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างเอง โดยว่าจ้างฝ่ายจีนเป็นผู้ก่อสร้างไม่มีการให้สัมปทานหรือร่วมทุนใดกับประเทศจีน ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งเป้าหมายว่าจะเปิดให้บริการเฟสแรกกรุงเทพนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่เมื่อดูภาพรวมการก่อสร้างในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีความคืบหน้าไปเพียง สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปิดบริการเส้นทางสั้นๆได้ตามเป้าหมายซึ่งเส้นทางรถไฟจีนไทยนั้นไม่เพียงแค่ล่าช้าแต่ยังผิดแผนอย่างมาก ทั้งยังถูกหันเส้นทางให้สั้นลง และเปลี่ยนเส้นทางจากเดิมที่วางแผนเชื่อมจากจีนลาวไทยไปมาเลเซียและสิงคโปร์ แต่กลับเป็นเส้นทางสั้นๆที่ยังสร้างมานานกว่า แปด ปี ก็ยังไม่คืบหน้า จนฝ่ายจีนนั้นรู้สึกเหมือนถูกฝ่ายไทยบิดพลิ้ว ซึ่งผู้สื่อข่าวในกรุงปักกิ่งเคยสอบถามกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน ว่าทำไมเส้นทางรถไฟจีนไทยถึงล่าช้า แต่คำตอบที่ได้รับจากฝ่ายจีนคือเราตบมือข้างเดียวไม่ดัง โดยเจ้าหน้าที่ของจีนนั้นยังกล่าวอีกว่าการสร้างทางรถไฟในลาวมีอุปสรรคมากมาย ทั้งจากภูมิประเทศและเงินลงทุน ฝ่ายจีนไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะมีอุปสรรคมากกว่าลาว พร้อมกับย้ำว่าฝ่ายจีนรอได้ และพร้อมจะปรับเปลี่ยนรูปแบบจนทั้งสองประเทศพอใจ แต่ผู้ที่จะเสียประโยชน์จากการรอคอยก็คือประเทศไทยนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟจีนไทย ซึ่งมีรายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท ว่าการก่อสร้างงานโยธา สิบสี่ สัญญา วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า มีความคืบหน้ารวม สิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คืบหน้าเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การก่อสร้างนั้นมีความก้าวหน้ามากขึ้น โดยเสร็จแล้ว หนึ่ง สัญญา คือสัญญา หนึ่งต่อหนึ่ง ช่วงกลางดงปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งอยู่ระหว่างเร่งรัดก่อสร้าง สิบ สัญญา และยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง สาม สัญญาโดยสัญญาที่ สี่ และ ห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ประมูลคัดเลือกผู้รับจ้างงานโยธา ราคากลางที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ล้านบาท โดยบมจ.อิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ หรือ ไอ ที ดี เสนอราคาต่ำสุด เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท แต่ไม่ยืนราคา การรถไฟจึงเชิญผู้เสนอราคาต่ำลำดับถัดไปเจรจา แต่บริษัทปฏิเสธ จึงเชิญรายที่ สาม ได้แก่บริษัทบุญชัยพาณิชย์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัด เครือบมจ.ซีวิลเอนจิเนียริ่ง เจรจาตามขั้นตอน สรุปราคาที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม หมื่นล้านบาท ซึ่งได้ตรวจสอบระเบียบที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และเตรียมนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการ บอร์ดการรถไฟ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่ออนุมัติสั่งจ้าง โดยดำเนินการภายใต้รายงาน อี ไอ เอ ฉบับเดิม ที่ได้รับอนุมัติแล้ว เพื่อเร่งก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่ง ส่วนประเด็นสถานีอยุธยาที่ต้องจัดทำรายงานผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ของแหล่งมรดกโลก นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา การศึกษา เอช ไอ เอ จะเสร็จสิ้นประมาณเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหลังจากนั้นจะเริ่มก่อสร้างในส่วนของสถานีต่อไป ซึ่งการแยกทางวิ่งออกมาสร้างก่อน เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้เกิดความล่าช้าทางสัญญานั่นเองและสำหรับสัญญาที่ สาม ช่วงแก่งคอยกลางดง และปางอโศกบันไดม้า ระยะทาง สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งศาลปกครองสูงสุด มีคำสั่งทุเลาการบังคับ ตามคำสั่งของคณะกรรมการการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน กรมบัญชีกลางเอาไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเป็นอย่างอื่น เนื่องจากบมจ.อิตาเลียนไทย ภายใต้ชื่อกิจการร่วมค้า ได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอทุเลาการบังคับกรณีคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน กรมบัญชีกลางพิจารณาให้บริษัท บี พี เอ็น พี จำกัด กลุ่มบริษัทนภาก่อสร้าง และพันธมิตรจากประเทศมาเลเซีย มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขประมูล โดยศาลปกครองสูงสุด นัดตัดสินคดีวันที่ สิบ มกราคมนี้ ส่วนสัญญาที่ สี่ ช่วงบางซื่อดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่มีโครงสร้างทับซ้อนกับรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบิน คาดว่าจะได้ข้อสรุป และเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับ สิบ สัญญาที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ภาพรวมยังคงมีความล่าช้ากว่าแผน โดยได้พื้นที่ก่อสร้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากติดปัญหาการรื้อย้ายสาธารณูปโภค การแก้ปัญหาผู้บุกรุก สัญญาเช่า และนอกจากนี้ยังต้องเร่งแก้ปัญหาสัญญา สามถึงห้า ช่วงโคกรวดนครราชสีมา ระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า เอส พี ที เค นภาก่อสร้าง ร่วมกับรับเหมาประเทศมาเลเซีย เป็นผู้ก่อสร้างที่คืบหน้าเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการร้องเรียนจากเทศบาลตำบลบ้านใหม่ จังหวัดนครราชสีมา เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ โดยขอให้การรถไฟปรับรูปแบบการก่อสร้างจากคันดิน เป็นทางรถไฟยกระดับระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร โดยส่งผลให้ค่าก่อสร้างนั้นเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ พันล้านบาท ระยะเวลาก่อสร้างเพิ่มขึ้น สามสิบสอง เดือน ซึ่งได้เสนอให้ผู้ว่าการรถไฟพิจารณาและอยู่ระหว่างการหารือกระทรวงคมนาคม เพื่อให้เห็นชอบก่อน แล้วเสนอบอร์ดการรถไฟ เพื่อขออนุมัติปรับแบบและเพิ่มวงเงินก่อสร้าง หลังจากนั้นจะเสนอคณะรัฐมนตรี ส่วนค่าก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นนั้น อยู่ในกรอบวงเงินรวมที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แสนล้านบาท โดยขณะนี้ยังเหลือวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทและสำหรับสัญญางานระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟและจัดฝึกอบรมบุคลากร วงเงิน ห้าหมื่นหกร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านบาท การรถไฟก็ได้ลงนามสัญญาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีระยะเวลาดำเนินงาน หกสิบสี่ เดือน ตามสัญญาสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น ได้มีการแจ้งให้เริ่มงานออกแบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะออกแบบ แปด เดือน ซึ่งอยู่ระหว่างการปรับแก้ไขแบบ และสัญญางานนั้นแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ได้แก่งานออกแบบระบบทั้งหมดและขบวนรถไฟ งานติดตั้ง ซึ่งจะเริ่มหลังจากงานโยธา มีความคืบหน้า สามารถส่งมอบพื้นที่ให้เข้าวางราง และติดตั้งระบบไฟฟ้า อาณัติสัญญาณ ระบบสื่อสารได้ และงานฝึกอบรม ซึ่งจะมีการจัดตั้งองค์กรบริหารรถไฟความเร็วสูงด้วย โดยตั้งเป้าหมายเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งสำหรับโครงการรถไฟไทยจีนนั้นถ้ามีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไร ทางรายการ Invest Forum จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการ Invest Forum เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจและข่าวสารการลงทุนที่น่าติดตามจากรอบโลก สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ